ใจที่แบบเต็มพร้อมแล้วก็ลงมือทำทันที และการที่ลงมือทำทันทีอ่ะมันจะต้องไม่กดดัน และเราก็ต้องมีความสุข มีพลังงานที่ดีๆ ในการที่จะลงมือทำมัน แล้วก็ไม่ไม่ไปกีดขีดจำกัดมัน แล้วก็ไม่กดดัน ความทุกๆอย่างของเราอะค่ะ แล้วสารเอนโดรฟินมันก็จะหลั่งพลังงานที่ดีๆ เข้ามาให้เราอะค่ะ ได้ลงมือทำทันที แล้วก็มีความสุขกับการทำนะตอนนี้ และเราก็ไม่ผัดวันประกันพรุ่ง และเราก็จะลืมการผัดวันประกันพรุ่งไปได้เลยนะคะ ก็อยากฝากเพื่อนๆไว้ด้วยนะคะ ว่าถ้าเราอะมีความสุขกับการทำงานของเรานะตอนนี้แล้วทำทันที แล้วก็ไม่มีข้ออ้าง แล้วก็มีพลังงานที่ดีๆ มีพลังงานที่สูง เพื่อพร้อมที่จะลงมือทำทันที แล้วก็ทำอย่างมีความสุขโดยที่ไม่กดดันตัวเอง และเราจะ ไม่มีคำว่าผัดวันประกันพรุ่งในชีวิตเราอีกต่อไปค่ะ ก็ฝากเพื่อนๆไว้ด้วยนะคะ Love love ค่ะ